เย่ เย่อีกแล้วครับ สวัสดีครับผม Mr.6 Travel นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ Malaka นะฮะ ประเทศ Malaysia นะครับ วันนี้มาต่างประเทศอีกแล้วนะฮะใน episode 2นะครับผมอยู่ตรงแลนด์มาร์คสำคัญของ Malaysia เลยนะครับผมคือ Christ Church นะฮะจะเห็นด้านหลังผมนี่นะครับผมเป็นโบสถ์สีแดงนะฮะสร้างจากหินที่มาจากสร้างจากหินที่มาจากฮอลันดานะครับหรือฮอลแลนด์นั่นเองนะครับผมใช้เวลา 12 ปีในการสร้างนะครับผมแล้วเสร็จในปี 1753 นะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของ Malaka เลยนะที่ใครๆมา Malaka ก็ต้องมาที่นี่นะครับผมด้านในก็เป็นโบสถ์ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวจะตัดภาพสลับให้ดูละกันนะครับผมส่วนอีกด้านหนึ่งนะฮะผมหันนิดเดียวนะครับเจอน้ำพุนี้นะครับผม ชาว Malaka นะครับสร้างขึ้นเพื่อ ฉลอง การครองราชย์ให้ราชินีวิกตอเรียของอังกฤษนะครับผมครองราชย์ครบ 65 ปีนะครับทำด้วยหินอ่อนทั้งหมดนะครับผมหันอีกนิดนึงฟึบ นี่ครับด้านหลังผมเป็นหอนาฬิกานะครับผมอันนี้ชาวจีนเป็นคนสร้างนะครับผมข้อมูลผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับ โดยรอบๆเนี่ยก็ จะเป็นตึกที่ เป็นสีแดงทั้งหมดนะครับผมทำจากหินที่มาจากฮอลแลนด์นะครับหรือฮอลันดาในสมัยก่อนนั่นเองนะครับผม Malaka เป็นเมืองท่านะฮะ เป็นเมืองท่าที่เป็นช่องแคบเราจะรู้จักกันดีในนามของช่องแคบ Malaka นะครับผมเป็นจุดผ่านของการเดินเรือ ที่จะมาทางเอเชียนะครับผมก็ เป็นเมืองท่าสำคัญของ Malaysia เลยแล้วก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์นะครับการท่องเที่ยว Malaka เนี่ยจะมีแต่สถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็เดี๋ยวลองไล่ๆเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข้างในโบสถ์คริสต์นะแล้วก็ เดี๋ยวว่ากัน
พอแล้วพอไม่ว่าจะรอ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 มันท้อ รอนานๆเธอจะรำคาญฉันหรือเปล่ามันเจ็บจนท้อแท้แบบไม่มีข้อแม้ฉันอยากจะ อยากจะรั้งแต่ก็ยังพ่ายแพ้จากคนที่เคยดูแล
วันนี้คงมารังแก
ไม่ต้องแค่ปล่อยมือแล้วเดินจาก
ฉันยื้อเธอไม่ไหว ฉันขอไปดีกว่า เบื่อความรักที่มันไม่มีทางฝืนไม่ฝืนใจอีกแล้วฉันนั้นคงต้องปล่อย
ครับก็อยู่หน้า Jonker Walk นะครับผมเป็นถนนคนเดินนะของ Malaka นะครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะปิดถนนกัน แล้วก็มีของขายเต็มเลยนะครับ แต่วันนี้วันธรรมดานะฮะก็เป็นแค่ทางเดินแล้วก็มีของขายข้างทางเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะลองเก็บบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับ ผมก็ จาก Christ Church นะฮะข้ามถนนแล้วข้ามสะพานมานะครับผมก็จะถึง Jonker Walk เลยนะครับ เดินนิดเดียวเองนะครับผมก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรแล้วกัน
ฉันยื้อเธอไม่ไหว ฉันขอไปดีกว่า เบื่อความรักที่มันไม่มีทางฝืนไม่ฝืนใจอีกแล้วฉันนั้นคงต้องปล่อย เธอไปหาหัวใจ จะพูดอะไรมากมายแต่สุดท้ายก็เท่านั้นจะพูดกับเธอยืดยาวก็คงฟ้าก็เท่านั้นเมื่อก่อนฉันเป็นคนโปรดเดี๋ยวนี้ฉันกลายเป็นคนโสดเมื่อเธอมาบอกไม่รักกันบอกรักด้วยคำหวานเธอบอกอย่างนี้อย่างนั้นเธอบอกว่ารักของสองเราจะมีแค่เธอกับฉันนึกถึงวันเก่าเมื่อฉันเป็นคนเก่าที่ก็ไม่เบาไม่เอาแล้วฉันคงจบ
พอ พอพอแล้วพอไม่ว่าจะรอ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 มันถอยรอนานๆเธอจะรำคาญฉันหรือเปล่ามันเจ็บจนท้อแท้แบบไม่มีข้อแม้ฉันอยากจะฉุดอยากจะรั้งแต่ก็ยังพ่ายแพ้จากคนที่เคยดูแล
วันนี้คงมารังแก
ไม่ต้องแค่
บริเวณหน้า Jonker นะครับ Jonker Street เนี่ยมีร้าน ที่คนต่อคิวกันยาวเหยียดเลยอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ผมแอบส่องดูเมื่อกี้เป็นร้านข้าวมันไก่นะครับสงสัยจะอร่อยนะครับ แต่คิวยาวมากสงสัยจะต่อไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวดูแล้วกัน
They can buy very good property. Imagine, right?
อ๋อเมื่อกี้นะครับ เป็น Chicken Rice Ball นะครับผม Chicken Rice Ball นะครับผมก็ เป็นข้าวมันไก่ครับที่ข้าวปั้นมาเป็นลูกกลมๆเหมือนลูกบอลนะครับผมเมื่อกี้ผมแอบถ่ายอยู่นะฮะเดี๋ยวตัดภาพไปดูละกันนะครับผมแปลกดีฮะแปลกดีแต่ว่าต่อคิวไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวไว้ ถ้ามีโอกาสเจอที่อื่นเดี๋ยวจะลองแวะชิมดูละกันนะครับผมก็ยังเดินอยู่ใกล้ๆ Jungle Walk Street อยู่นะครับผม ก็แถวนี้เขาเรียกว่า Dutch Town นะครับ ก็ เป็นอาคารเก่าๆนะครับแต่ว่า สวยงามดีนะครับผม ก็เดินชิวๆไปเรื่อยๆครับ Malaka นี่ ที่เที่ยวอยู่ใกล้ๆกันหมดนะฮะต้องเดินนะครับผม ครับก็อยู่บริเวณ Malaka River นะครับผมริมแม่น้ำ Malaka นะครับผมตรงนี้ส่วนนี้จะอยู่ตรงข้ามกับ Christ Church พอดีนะครับผมแล้วก็ถัดมาจาก Jungle Walk Street นิดนึงนะครับผมจะมีสถาปัตยกรรมการวาดผนังสวยงามอยู่ตรงนี้นะคนถ่ายรูปเพียบเลยนะครับด้านหลังผมเนี่ย ก็ตอนกลางคืนนะฮะจะมีร้านเหล้าร้านอะไรอยู่เต็มเลยนะครับผมน่ามานั่งทีเดียวนะครับผมน่าจะบรรยากาศดี นะครับ แล้วก็ ไปไหนเดี๋ยวตามกันต่อเนาะ ครับผมอยู่บริเวณ Port of Malacca นะครับผมหรือท่าเรือ Malaka นั่นเองนะครับผมท่าเรือนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของ Malaka อย่างมากนะครับผมเพราะว่าเป็นท่าที่ใช้ลำเลียงสินค้านะครับ จากเรือเล็กนะฮะขึ้นมาบนฝั่งนะครับผมคือหมายความว่าเรือสำเภาใหญ่ๆเนี่ยจะมาจอดอยู่กลางอ่าว Malaka นะครับผมแล้วก็จะมีเรือเล็กเนี่ยลำเลียงสินค้ามาขึ้นที่นี่นะครับผม ก็เป็นท่าที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากทีเดียวของ Malaka นะครับผมจะเห็นนะจะมีเครนโบราณอยู่อันนึงนะครับผมก็ไม่ได้ใหญ่โตนะครับผมดูรูปเมื่อก่อนเนี่ยแม่น้ำ Malaka ไม่ได้ ยาวขนาดนี้นะเพราะว่ามันติดมันใกล้ๆกับเครนเลยนะครับตอนนี้เขามีการต่อเติมสร้างต่อไปมาอาจจะทำให้แม่น้ำแคบลงนะครับ ก็เดี๋ยวเที่ยวไหนตามมันต่อนะ ครับระหว่างผมเดินจาก Christ Church มานะครับผมเพื่อจะมาหาอะไรทานที่ห้างดาทารานพลวานนะครับเป็นห้างใหญ่ของที่นี่นะครับผมก็เจอกับ รถไฟเก่านะครับผมแล้วก็เครื่องบินเก่านะครับผมข้างในเป็นร้านขายของที่ระลึกนะฮะในรถไฟ ก็น่ารักดีครับแต่ว่าเขาไม่ให้เข้าไปถ่ายรูปข้างในนะครับผม ก็ผ่านไปเลยนะ อยู่ที่ food court นะของห้างดาทารานพัลวันนะครับผมก็ เป็นเรียกว่าจุด center ของการท่องเที่ยวที่ Malaka นะครับ ถ้าคุณหาห้างนี้เจอเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ด้านหลังห้างอยู่เยื้องห้างอยู่เลยห้างไปหน่อยไม่ไกลจากห้างนี้เลยนะครับ ก็ยังไงถ้ามา Malaka ขอให้ตั้งต้นที่ดาทารานพัลวันนะครับผม วันนี้เนี่ยผมไปที่ Christ Church นะครับผม Jungle Walk Street นะครับผมแล้วก็ เป็น Port of Malacca เป็นท่าเรือเก่าของ Malaka นะครับผม จริงๆ Malaka สถานที่ท่องเที่ยวอยู่ติดกันนะครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ทั้งหมดนะครับผมอยู่ติดกันไม่ไกลกันมากนะใช้เวลา 2-3 วันก็น่าจะเที่ยวหมด นะครับผมแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่แพงนะฮะ กินข้าวหรือค่านู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ย ค่อนข้าง จะใกล้เคียงกับเมืองไทยนะครับผมบางอย่างถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับผมมาเที่ยวสนุกสนุกได้ครับการเดินทางถ้าจองล่วงหน้านานๆก็ไม่แพงเท่าไหร่นะฮะเรื่องการเดินทางเนี่ยเดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังในตอนหน้าละกันนะครับผมก็ฝากรายการด้วยนะครับผม Mr.6 Travel นะฮะกด Subscribe กดแชร์กันได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เดินทางคนเดียวทำคนเดียวนะครับตัดต่อคนเดียววางสคริปต์คนเดียวทั้งหมดนะครับผมก็ ติดขัดประการใดเสียงไม่ดีตรงไหนหรือว่า พูดติดขัดยังไงก็ขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงติชมและให้กำลังใจกันได้นะครับ ก็สปอนเซอร์ถ้าสนใจก็ยินดีรับนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวตอนหน้าจะพาไปเที่ยวไหนก็ตามกันเนาะคงอยู่ใน Malaka นี่แหละครับมีอีกหลายที่ที่ยังไม่ได้ไปนะฮะแต่ก็ใกล้ๆกันหมดเนี่ยแหละครับผมอ่ะไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย